ไม่จบค่ะทุกคนหลังจากที่แพรวาลงคลิปไปนะคะว่าเจ้าบ่าวทางฝั่งไทยไปสู่ขอเจ้าสาวทางฝั่งลาวนะพี่น้องค่ะและตีซองบัตรเซินและณที่นี้นะทุกคนมีเจ้าหน้าที่เพื่อนบอกว่าต้องเสียค่าปรับในจำนวนเงินสี่ถึงห้าล้านกีบนะคะพี่น้องค่ะเหตุผลที่เสียค่าปรับคือเจ้าบ่าวนี่มาขอเจ้าสาวโดยที่บ่ทันได้มีใบสมรสหรือจดทะเบียนกันนั่นเองจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทั้งต่างประเทศจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า แพรวากสิมาขอตอบคำถาม พี พี เอฟ ซี นะคะว่าเกิดอิหยังขึ้นนะคะและถ้าสมมติว่าเป็นคนจีนคนเวียดนามมาเอาเมียที่ลาวต้องโดนแบบนี้ไหมหรือว่าอ่า เจาะจงแต่เฉพาะคนไทยหรือเปล่าอย่างต่างๆนานานะคะพี่น้องคะแพรวาก็จะมาบอกเนาะแล้วเขาบอกว่าทำไมต้องมีแบบนี้ด้วยตามจริงแล้วเราต้องแต่งงานก่อนแล้วค่อยไปจดทะเบียนสมรสกันก่อนไม่ใช่หรอถึงจะเป็นไปได้แต่อันนี้คือให้จดทะเบียนสมรสก่อนแล้วค่อยมาจัดงานแต่งหรอ โอ้โหพี่น้องคะเป็นคำถามที่แพรวาก็งงนะฟังแล้วแพรวายังสะเทือนใจเลยเอาจริงๆนะพี่น้องคะแพรวาฟังนี่แพรวายังงงเลยว่าเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยหรอมีแบบนี้ด้วยหรอ อ่ะ มีมาแล้วพี่น้องคะแต่ว่าทั้งเบิดทั้งมวลนะคะอ่าญาติทั้งฝั่งไทยฝั่งเจ้าบ่าวนะทุกคนที่ไปร่วมงานไปสู่ขออ่าลูกชายหลานอ่าอ่าไปสู่ขออ่าลูกสาวลูกสะใภ้กับหลานหลานสะใภ้ให้กับหลานชายให้กับลูกชายเนี่ยอยู่ทางฝั่งลาวนะคนรวมแล้วนั้นคนไทยที่เพิ่นไปแล้วนะทุกคนค่ะมีทั้งหมดสิบหกท่านค่ะสิบหกท่านค่ะพี่น้องค่ะสิบหกท่านนะทีนี้ก็ขอแจ้งให้รู้ไว้ว่าไม่ได้นอนลงลงโรงแรมอะไรนะทุกคนก็นอนในบ้านนี่แหละนอนในบ้านนี่แหละทุกคนค่ะแต่ว่ามันมีปัญหาคือณจุดจุดนี้ คือเอาง่ายๆเลยว่าพ่อแม่เจ้าสาวอ่ะที่เขาจัดงานอ่ะเนาะเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกคนก็เลยเริ่มแรกก็เลยจัดจัดก็คิดว่าเออเราก็ตีซองบัตรเชิญเชิญเจ้าอ่าหน้าที่นู่นนี่นั่นที่ผู้ที่มีเกียรติอะไรต่างๆนานาได้แหละเพราะเจ้าหน้าที่เห็นเว้ย ยังไม่ได้แต่งงานกันนี่ใบสมรสก็ยังไม่มีแล้วมาจัดงานยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ได้ไงอย่างนี้ต้องโดนปรับอ่าเรียกไปปรับเลยทุกคนค่ะ และพอเรียกไปปรับเนาะ ในกรณีที่เรามีญาติที่เป็นเจ้าหน้าที่นะพี่คนพี่น้องคะ และเฮานะ กาบ่สามารถซอยอิหยังได้เพราะว่าญาติของเราไม่ได้มีตำแหน่งที่ อ่าช่วยได้พูดง่ายๆซะพี่น้องคะบ่ได้มีตำแหน่งที่ใหญ่โตบ่ได้มีตำแหน่งที่ซอยได้เนาะก็เลยบ่สามารถที่จะซอยหยังได้นะทุกคนก็เลยเสียค่าปรับเพิ่นก็ อ่าอ่านให้ฟังอยู่นะว่าเออในกำหนดเท่านั้นเท่านี้นะ เพิ่นก็เลยยกประเด็นขึ้นมาว่านะพี่น้องเจ้าหน้าที่นั่นเฮ็ดให้คนลาวเฮานี่ที่ว่าเสียเงินค่าปรับและก็อ่าทางฝั่งไทยนี่ก็เสียค่าปรับคือกันคือสรุปแล้วนะเราต้องเสียคนละครึ่งเจ้าสาวขึ้นครึ่งหนึ่งเจ้าบ่าวครึ่งหนึ่งก็คือพูดง่ายๆก็คือคนละเกือบเกือบ ห้าพัน บาทอะทุกคน สี่พัน กว่าเออเกือบเกือบ ห้าพัน บาทก็คือเสียให้ไป และนาทีเนี้ยก็คือเขาก็บอกว่าอันนี้คือดีแล้วนะที่เป็นคนไทยมาลาวแต่ถ้าเป็นคนไทยที่ไปเขมรเนี่ยเขาจะไม่ให้เสียค่าปรับอ่ะเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวพูดแบบนี้นะทุกคนอ่ะ เขาบอกว่าจะบ่ให้เสียค่าปรับแต่จะถูกจับเลยเขาจับไปอยู่ฮ่องกงเลยเพิ่นว่าแนวนี้นะทุกคนเพิ่นก็แนะนำแนวนี้เนาะก็เลยบอกว่าอันนี้ว่าเป็นคนไทยพี่น้องคะอันนี้ว่าเป็นอ่าไทยกับลาวนะถ้าหากว่าไทยกับเขมรเนี่ย ถ้าหากว่า เจ้าบ่าวเนี่ยแพรวาขอเว้าเว้าลาวนะพี่น้องคะ <laughs> ขออนุญาตนะคะทุกคนเออ ถ้าว่าเจ้าบ่าวทั้งฝั่งไทยนี่ไปสู่ขอเมียนี่อยู่ทั้งเขมรเนี่ย เจ้าบ่าวนั่นบ่ทันได้จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายและไปจัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้เนี่ยคือเจ้าบ่าวนั่นถูกจับเลย อ่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้าแบบนี้เนาะและคนอยู่ทางบ้านก็เลยแบบคือบางพูดง่ายๆเลยเราไม่รู้ทุกคนเราไม่รู้กฎ เราไม่รู้กฎระเบียบเราไม่รู้กฎหมายพูดง่ายๆเลยเราก็เชื่อไปตามที่เขาพูดแต่สิ่งที่เราชัดเจนคือ ที่เราสงสัยนะและหลายๆคนก็สงสัยว่า เราจัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะก็ไม่ถึงว่าใหญ่มากเราอุตส่าห์แบบว่าให้ความเคารพเนาะ เราจัดงานเพื่อเป็นเกียรติให้แก่คู่บ่าวสาวให้แก่พ่อแม่ที่มีหน้ามีตาเราก็ตีซองบัตรเชิญไปเชิญไป และเราก็ไปให้อุตส่าห์ไปยื่นให้มาร่วมงานอะไรด้วยอ่ะก็เหมือนคิดว่าเป็นอ่ะบุคคลสำคัญคนหนึ่งแต่จู่ๆแล้ว มาเรามาเจอข้อหาที่แบบว่าแต่งงานโดยพลการจัดงานโดยพลการโดยที่ยังไม่มีใบทะเบียนสมรสจดทะเบียนไม่ถูกต้องแต่ถ้า ต้องให้เราไปจดทะเบียนให้ถูกต้องก่อนหรอ แล้วเราถึงจะมาแต่งงานได้ นี่งงทุกคนค่ะ อืมงงมากเลยนะ อันนี้คือเคสที่แพรวาเล่าเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยนะ คนจีนก็มี ก็เป็นเหมือนกันคนเวียดนามก็เป็นเหมือนกันทุกประเทศเลย ก็เป็นเหมือนกันแต่สมมติว่าเป็นเอาคนลาวล่ะ หรือคนลาวเป็นไหมคนลาวเนี่ยคือเขาก็ต้องมาสู่ขอก่อนแต่อันนี้คือเจ้าฝั่งเจ้าบ่าวทางฝั่งไทยเนี่ยไม่ได้มาสู่ขอไงคะคือแต่งเลย แต่งเลยจัดงานแต่งยิ่งใหญ่เลยไม่ได้มีการสู่ขอไม่ได้มีการวางสินทรงสินสอดมาขอมามั่นก่อนอะไรประมาณเนี้ยเออคือไม่มีไงก็คือเข้าไปแล้วเขาก็ตีซองบัตรเชิญกระจายข่าวไปว่าจัดงานแต่งเลยก็เลยโดนปรับเออ โหงงงงมาก แล้วถ้าเป็นคนลาวเนี่ยเขาก็ต้องมีการสู่ขอแล้วก็มีการเรียกแบบว่าเออสินสอดเท่าไหร่ฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยมีอ่าคุณสมบัติหรือว่าทรัพย์สมบัติทรัพย์สินมีอะไรบ้างอย่างเช่นรถมีเงินมีนามีอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีแค่ตัว อ่าก็ว่ากันไปแล้วฝั่งเจ้าสาวมีอะไรบ้างเขาก็จะถามรายละเอียดแล้วเราก็ค่อยประทับตา ก็คือจด อ่าจดทะเบียนณวันที่เราแต่งงานเลย ก็คือแบบนี้เลยคือสู่ขอแล้วก็แต่งเลยแล้วก็จดทะเบียนเลยอันนั้นก็คือไปฝั่งเราก็จะง่ายไม่มีปัญหาอะไร แพรวาก็เพิ่งรู้นะว่าการที่เราจะเอาผัวเอาเมียที่เราอยากจะมีหน้ามีตาในสังคมเนี่ยมันยุ่งยากขนาดนี้แล้วที่ คนที่เราไปยืนชั่งเป็นกิโลกิโลกิโลอ่ะมันไม่เห็นมีปัญหาอะไรชีวิตที่การที่เรามาสู่ขอแล้วทำถูกต้องตามประเพณียิ่งใหญ่โตมโหฬารกับมีการเสียนู่นเสียเนี่ยทุกคนใช่ไหมแทนที่มันจะสะดวกสบายแทนที่มันจะง่ายอ่ะ แล้วแล้วถ้าสมมตินะ อันนี้คือมันยากและถ้าสมมติว่าฝั่งไทยเนี่ยไปเอาเมียที่ลาวนี้ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้อะไรไม่ได้มีการแบบว่าอ่า อ่าแต่งงงแต่งงานคือแบบผูกแขนสู่ขวัญก็คืออยู่กันง่ายๆเลยสบายๆไม่ต้องมีการเสียค่าปรับเสียค่าอะไรแต่ถ้าจัดงานยิ่งใหญ่แบบเนี้ยคือต้องเสียค่าปรับ ทุกคนค่ะคืองงไหมถามว่างงไหมงงนะอันนี้คือขอพูดในทางที่ไม่รู้นะไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวก่ายนะในเรื่องเจ้าหน้าที่นะทุกคนแต่คือขอพูดในมุมที่ไม่รู้ในมุมที่อ่าสติปัญญาอันน้อยนิดของแพรวาแล้วกันนะทุกคนคือแพรวาก็ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาจะก้าวก่ายนะแต่คือว่ามันมันไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยหรอเอองง เนาะแล้วที่ ผู้ใหญ่ที่บ้านเขาพูดนะว่า จะเอาสักกี่คนก็ได้ถ้าหากว่าคุณไม่ได้จัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้คุณจะวางสินสอดสองแสนบาทสามแสนบาทอ่า ล้านหนึ่งหนึ่งล้านบาทก็ ไม่ได้อะไรมากมาย เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ตีแผ่กระจายใหญ่โตขนาดนี้ถึงพูดง่ายๆคือว่าเราอะ ตีซองบัตรเชิญแล้วเหมือนกับว่าเราอะไปแจ้งไปแจ้งเจ้าหน้าที่เองอะให้เจ้าหน้าที่รู้ว่าเออเราจัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้นะ แทนที่เจ้าหน้าที่จะมาร่วมยินดีกับเราแต่เจ้าหน้าที่ดันมาปรับเรา <laughs> มาเอาเงินกับเราทุกคนค่ะยังมากล่าวหาเราว่าเราอะทำผิด ระบบ <laughs> ของเขาเราต้องเสียค่าปรับ เออสรุปง่ายๆแบบนี้เลยจุก จริงๆถามว่าจุกไหมจุกนะ แทนที่เราจะ มีความสุขในวันที่เราจะแต่งงานใช่ไหมแต่เราต้องมีเรื่องให้คิดอะเรื่องให้คิดยังไม่พอยังเรื่องแบบนี้แต่ก็เออก็ถือว่าเป็นบทเรียนบทหนึ่งนะทุกคนถ้าหากว่า อ่าใครจะ เจอเคสแบบนี้นะสำหรับที่อื่นแพรวาไม่รู้แต่สำหรับที่ที่แพรวาเนี่ยคือมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเรามีแบบว่าผู้ใหญ่ผู้โต อ่าหรือว่ามีแบบหน้าตาทางสังคมที่รู้จักอ่าผู้ที่มีอาวุโส ก็อาจจะไม่ได้ยุ่งยากขนาดนี้เนื่องจากว่าเราก็เป็นคนบุคคลธรรมดาเนาะแต่ทีนี้เราก็แบบอยากจะแสดงอยากจะให้อ่าที่อ่าทางที่เมืองที่อะไรที่จังหวัดได้รู้ว่าเออเราจัดแบบนี้แบบนี้นะอยากให้มาร่วมแสดงความยินดีกับเราแต่เคสนี้ก็ทำให้เราแบบ ฟีลแบบ ยังไงไปเลยอ่ะจ่อยไปเลยอ่ะทุกคนเนาะโอเคนะคะพี่น้องค่ะสรุปแล้วก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะขอบคุณหลายๆเด้อบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะผิดพลาดประการไหนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเช่นเช่นกันจ้ะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนแพรวาโดยการเบิ่งโฆษณาดูโฆษณาให้นำเด้อจ้าสวัสดีสบายดี